วันนี้ก็มาในฐานะ Brand Ambassador ของ Dior ค่ะ แล้วก็มาในลุคของ Dior Cruise สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับลุคนี้ดูแบบเครียดแต่ดูดีนะ
ดูวันนี้มาในมาดแบบเท่ๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าเออจะต้องเดินพรมไกลมาก <laughs> ก็เลย
สบายสบาย
ใส่บูทอะไรอย่างงี้ค่ะ เราก็จะได้แบบทะมัดทะแมงนิดนึงค่ะ
เห็นบรรยากาศในงานก็เป็นงานยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยอะค่ะสำหรับสยามพารากอนนะคะ ก็เป็น World Fashion Trend สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาช็อปกันเยอะๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีตัวแทนของหลายๆแบรนด์มานะคะ คิมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือ Dior ค่ะ
ช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างเครียดมากได้กีฬากีฬาแต่เช้า
คือช่วงนี้เน้นสุขภาพเป็นหลักเลยค่ะ อืม
ตื่นมาต้องตีเทนนิสนะคะ
จริงๆไม่ได้ตีทุกวันนะ ก็จะมีสลับสลับค่ะ ก็คือฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆบ้าง ก็สลับสลับเพราะว่าไม่งั้นจะเบื่อ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าจะต้องแบบมาแบบโฟกัสมากๆแบบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่แฟนๆอาจจะเห็นอยู่ว่าเมื่อเดือนที่แล้วคิมไปตรวจมาแล้วก็แบบบังเอิญว่าเจอโรคอะไรบางอย่างที่มันแบบยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องใช้เวลารักษาต้องแบบตรวจ ก็คือเดือนที่แล้วอะตรวจอยู่โรงพยาบาลทั้งปีทั้งเดือนเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะเครียดแต่ว่า ตอนนี้ก็ผ่านมันมาแล้วค่ะ
มันก็เลยทำให้เรากังวล
ใช่ค่ะ อ๋อ <laughs>
แต่ว่าณตอนนี้คือเราเป็นโรค
ตอนนี้รักษาอยู่อะค่ะ แล้วก็เลยต้องก็เลยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น อย่างเช่นกินอาหารที่แบบทำให้ร่างกายไม่อักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำอาหารกินเองเสียส่วนใหญ่ แล้วก็ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย คือพอเราแบบ เราก็เป็นคนดูแลสุขภาพตัวเองเยอะมากๆแล้วค่ะ แต่พอมาเจอเรื่องเนี้ย มันก็เลยทำให้เราแบบ เฮ้ย ทั้งๆที่เราดูแลดีมากแล้วอะ เรายังเป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เลยแบบยิ่งใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเป็นหลัก
หรือว่าหรือว่า
ค่ะ คิม
กังวลค่ะ
คือมันเกี่ยวกับภูมิต้านทานน่ะค่ะ ใช่ แล้วก็คือคิมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นภูมิแพ้ที่ค่อนข้างหนัก แล้วตรวจไปตรวจมาเจอว่าแบบ เอ่อ ภูมิของเรามัน มันแย่ มันบกพร่อง อะไรอย่างเงี้ย มันไปทำให้มีหลายๆจุดที่มันอักเสบขึ้นมาอะไรประมาณ
ถึงขั้นเป็น แอล อี อะไรอย่างงี้
ภูมิแพ้ตัวเอง
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับแพ้ภูมิใกล้เคียงกัน ก็ต้องรักษาอะไรประมาณนั้นน่ะ
การรักษาของยังไงบ้าง
ก็วางแผนฉีดยาค่ะ ก็ต้องไปฉีดทุกอาทิตย์ แต่ว่าเดี๋ยวคิมจะทำคลิปมาแบบสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแบบว่าภาษาแบบชาวบ้านเลยแล้วกัน <laughs>
คือมันมีชื่อโรคว่าอะไรนะที่รักษา
เอ่อ ใช่ เป็น เป็น เอ่อ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็คือเป็น Autoimmune Disease อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ เอส แอล อี อะ
คุณหมอบอกไหมคะว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้เป็นโรคนี้มันเกิดจากอะไรพักผ่อนน้อยหรือว่ายังไง
สาเหตุหลัก ๆ เหรอคะ เกิดจากการเป็นภูมิแพ้ แล้วก็มาเป็น Long โควิด ใช่
โควิดตอนนั้นก็เลย
แต่คิมเป็นโควิดครั้งเดียวเองนะ ก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะเป็น อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ ก็เลยคุยกับหมอ อา ตอนนี้คิมก็ยังไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าวิธีการรักษามันก็มีค่ะ แต่มันก็ต้องดูว่ามันจะได้ผลไหม
สบายใจขึ้นไหมคะพอเห็นแนวทางการรักษาว่ามันดีได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องควบคู่กับการดูแลตัวเองไปด้วยอะค่ะ
ถ้าในทางทางการแพทย์ถือว่าร้ายแรง
คือมันก็ร้ายแรง เพราะว่า มันคล้าย ๆ ตอนนั้นที่คุณหมอเขาวินิจฉัย เขาแทบจะวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเลยด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เครียดมากว่าแบบ เฮ้ย ทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสรุปแล้วตัดชิ้นเนื้อออกมาตรวจแล้วไม่ ไม่ใช่ ก็มีการแบบตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ก็ ตรงนี้อะค่ะ
อย่างที่บอกว่าพยายามต้องดูแลตัวเองอะไรที่แบบ อะไรทำในชีวิตทำชีวิตเลย
ก็มีอาหารเนี่ยแหละค่ะ คือปกติจะติดของหวานมาก <chuckles>
ชานมอะไรอย่างนี้เหรอเค้กอะไรอย่างนี้เหรอ
ของ ของหวานแบบเค้ก ขนม อะไรอย่างเงี้ย
ลดเลยไหม
ซึ่งตอน ตอนนี้ก็กินนะ แต่ว่าไม่ได้กินเยอะเท่ากับเมื่อก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ก็พยายามศึกษาอะไรที่มันทำให้ภูมิต้านทานตัวเองแข็งแรง แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำอาหารต้านการอัก อักเสบ ก็มี อ่า ทั้งแบบสมุนไพร อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาช่วย
เราก็เลยต้องเข้าครัวทำกับข้าวกินเอง
ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายเดินได้
ได้หมดเลยค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้มันจะมีผลในเรื่องของการมีน้องไหมคะ
มี
เหรอ
<chuckles> ใช่
แต่มันก็ต้องหาแรงดันเนื้อของไปหรือเปล่า
ใช่ คือต้องดูแลตัวเองก่อน
ก็คือต้องให้โรคภูมิ
พี่สาวว่าไงบ้างพอแบบพอตรวจเจออะไรอย่างเงี้ยพี่คุณ
ใครนะคะ
พี่สาวพี่สาว
เขาก็อยู่ข้างเราตลอดอะนะ จริง ๆ เพื่อน ๆ ก็อยู่ ตอน ตอนที่ไปฟังผลน่ะ คือยาย่ พี่แบร์
เออ
เพื่อนๆ พี่สุผู้จัดการอะไรทุกคนคือมากันหมดเลยค่ะ มากันหมดโรงพยาบาลเอ้ยแบบเต็มโรงพยาบาลเลยแล้วหมอตกใจเลยอะแต่ว่าน่ารักมากเลยอะรู้สึกแบบ grateful มากเลยที่มีเพื่อนดีๆอะค่ะ
อยากให้คิมเครียดมันเป็นกำลังใจ่
ใช ใช่ใช่ค่ะ
น้ำหนักลงไหมตอนดูแบบลงดาวหรือยังไงคิม
ไม่ลง
อืม
<laughs>
อันนี้
นะ
อันนี้เครียดกว่าเดิมเหรออันนี้เครียดกว่าเดิมนะ
ไม่มีอะไรทำอะไรคิมได้เลย <laughs> คือกินเพราะว่าคนรอบข้างอะบอกว่ากินอะไรอย่างเงี้ยกินเข้าไปแบบให้มันช่วยดีท็อกซ์ให้มันช่วยแบบอ่าซ่อมแซมร่างกายถ้าเราแบบยิ่งไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งแย่
อืม
แต่คือเรารักษามานานกี่เดือนแล้ว
เดือนหนึ่งจริงๆเพิ่งเริ่มขั้นตอนการรักษาจริงๆเดือนหนึ่งนี่คือตรวจ
เออ
ตรวจทุกวัน
แสดงว่าเพิ่งเร็วๆนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะทุกอย่างมันเร็วมาก
ผ่านแล้วเรียกว่าผ่านช่วงที่ไวนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ ก็เลยจะแบบจะเดี๋ยวจะอัดคลิปมา แล้วก็อยากจะแบบเป็นอุทาหรณ์ให้กับหรือว่าใครที่เป็นโรคคล้ายๆเราอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบว่า เออยูไม่ได้แบบอยู่คนเดียวนะอะไรอย่างเงี้ย
พี่คิมหาจุดไหนที่ทำให้คิมต้องไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงรู้อะไรอาการยังไง
คือคิมคิดว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้มาตลอด จมูกตันอะไรอย่างเงี้ย ตาบวม แล้วก็พอไปตรวจก็เลยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่าเจอแบบต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่ได้เป็นภูมิแพ้อย่างเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันคือการร่างกายอักเสบ
อืม ถูกตังไม่ไหวมากไม่ถึงขั้น admit อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ๆค่ะ มันเป็น มันเป็นเอ่อแอนติบอดีมันคือเซลล์ของเราอะ มันมันมันแบบมันไม่ใช่อาการอะไรที่เราแบบเป็นไม่ได้ป่วยอย่างนั้นน่ะค่ะ
แสดงว่าแบบคนที่อาจจะแบบอุ้ยฉันเป็นภูมิแพ้อยู่แบบอาจจะต้องไปตรวจเพิ่มเติมเหมือนเราได้
ก็ใช่ ถ้ามันเริ่ม affect ชีวิตหรือว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ของคิมมัน affect หมดแล้วอะค่ะ
แล้วอย่างนี้คิมต้องเบรกงานให้น้อยลงด้วยไหมเพื่อเพื่อทำการรักษา
จริงๆก็ไม่นะคะ คุณหมอเขาไม่ได้ห้ามอะไรเลยค่ะ เขาบอกว่าก็ใช้ชีวิตปกติได้ แต่ก็ต้องมาฉีดยาทุกอาทิตย์เลย
อืม
ทุกวันนี้ก็ต้องไปฉีดยา
ทุกอาทิตย์ค่ะ
แต่ก็ยังสงสัยอยู่นะถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้เลยว่าว่าว่าไม่สบายหรือเครียดเครียดอะไร
เออ <laughs>
อันนี้ เราพยายาม
คิมไม่ค่อยเครียดนานน่ะ เออ เราเครียดเราก็เครียดที่บ้านเราก็แบบเราก็ลืมแล้วอีกวันหนึ่งตื่นมาก็ปกติแล้ว
เออ
ค่ะ
โลกมันจะกลัวคนแบบ
เออหวังว่า <laughs>